จะนิ่งหรือจะพูด ก็เป็นปกตินั่นเอง จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร ก็เป็นปกติอยู่นั่นเอง ดังนี้ ก็คือศีล ฉะนั้น ความที่ตั้งใจถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเป็นพระสงฆ์ ดังสูตรว่าพุทธังสนังกัจฉามิธัมมังสนังกัจฉามิสังฆังสนังกัจฉามิ ก็ดี หรือนัตถิเมสรนังอัญญัง พุทโธเมสรนังวรัง ธัมโมเมสรนังวรังสังโฆเม สรนังวรัง ดังกล่าวมาข้างต้นนั้นก็ดี ก็เป็นอัน อัญเชิญพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาตั้งอยู่ในจิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นจิตก็เป็นจิตที่มีสรณะขึ้นมา เป็นจิตที่มีศีลขึ้นมา จึงเป็นพื้นฐาน สำหรับสมาธิ และสำหรับปัญญาต่อไป และ พื้นฐาน ดังกล่าวนี้ ก็ควรที่จะ ได้ ตั้งใจให้มีขึ้น ทุกคราวที่ปฏิบัติ ทุกๆวัน ก็จะทำให้การปฏิบัติ ใน สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน หรือสมาธิปัญญานั้น เป็นไปได้สะดวกขึ้น และ เมื่อได้สรณะได้ศีล มาเป็นพื้นฐาน ดังกล่าวนี้ ก็ ชื่อว่า ได้ ช่องได้โอกาส ได้ความเตรียมพร้อม ที่จะปฏิบัติในสมาธิ สืบต่อไปถึงปัญญา ในสัญญา10ข้อ10นั้น พระบรมศาสดา ได้ทรงแสดงอานาปานสติ คือสติที่กำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็เช่นเดียวกับ ในสติปัฏฐานสี่นั่นแหละ แต่ว่า อานาปานสติ ในหมวดธรรมนี้ แสดงอานาปานสติ16ชั้น โดยที่ จัดเป็น ขั้น กายานุปัสสนา4ชั้น เวทนานุปัสสนา4ชั้น จิตตานุปัสสนา4ชั้น และธัมมานุปัสสนา4ชั้น สำหรับที่เป็น ชั้นกายานุปัสสนา4ชั้นนั้น ก็เช่นเดียวกับ ที่ตรัสแสดงไว้ ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในมหาสติปัฏฐานสูตร โดยที่ตรัสสอน ตั้งต้นแต่ การที่ เข้าไปสู่ป่า เข้าไปสู่โคนไม้ หรือว่าเข้าไปสู่เรือนว่าง นั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรง ดำรงสติ ให้เหมือนอย่างมีหน้า รอบด้าน นั่งคูบัลลังก์นั้น ก็คือนั่งดังที่เรียกกันว่านั่งขัดสมาธิ ซึ่งนิยมนั่งกัน เท้าขวาทับเท้าซ้าย ตั้งกายตรง ก็คือตั้งกายให้ตรง ไม่ให้ น้อมไปข้างหน้า ไม่ให้น้อมไปข้างหลัง ไม่ให้น้อมไปข้างซ้ายข้างขวา ส่วนจะวางมืออย่างไร ในขั้นบาลีไม่ได้แสดงไว้ แต่ก็มีนิยมใช้กัน เช่นวางมือ ทับกัน เช่นมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วใหญ่ชนกัน หรือว่า จะวางมือให้ห่างกัน อย่างไร ก็สุดแต่ความสะดวก และ เมื่อ ได้สถานที่ ได้ จัดการนั่ง เรียบร้อยแล้ว ก็ ตั้งใจถึงสรณะ และ ตั้งใจให้เป็นศีลขึ้นมา เป็นเบื้องต้นก่อน เพื่อให้เป็นพื้นฐาน ดังที่กล่าวมาแล้ว สถานที่ก็ดี อิริยาบถนั่ง ก็ดี ก็นับว่า เป็นการจัด ในส่วนภายนอก เกี่ยวกับสถานที่เกี่ยวกับกาย นับว่าเป็นกายวิเวกความสงัดกาย และ ก็จัดการ อัญเชิญพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มาประทับอยู่ในจิตใจ ด้วยการถึงสรณะ เป็นสรณะคือที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง เพราะเมื่อมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มาประทับอยู่ในจิตใจ จิตใจถึง ก็จะทำให้จิตใจนี้ บริสุทธิ์ สงบ และกล้าหาญ ไม่หวาดกลัวอะไร แม้ว่า จะไปนั่งอยู่ในป่าจริงๆ ในโคนไม้จริงๆ แม้ว่าจะนั่งอยู่คนเดียวก็ตาม เมื่อได้อัญเชิญพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาประทับอยู่ในจิต โดยการตั้งใจถึงเป็นสรณะดังนี้แล้ว ก็จะทำให้ไม่กลัวอะไร ไม่กลัวผีสางเทวดาไม่กลัวสัตว์ร้าย ใจก็จะบริสุทธิ์ และกล้าหาญ สงบ ก็เป็นศีลขึ้นมา ดังที่กล่าวแล้ว ก็กำหนดเอาไว้ วันนี้เรามีสรณะเรามีศีล เรามีสรณะก็ไม่ต้องกลัวอะไร เรามีศีลก็มี พื้นฐานของสมาธิ และ ให้กายวาจาใจนี้เอง เป็นที่ตั้งเป็นที่รองรับ ของสรณะคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ของศีล กายวาจาใจนี้ ก็จะเป็นศีลขึ้นมา เป็นกายวาจาใจที่สงบที่บริสุทธิ์ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็ปฏิบัติ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน สโตอัตตสติ มีสติหายใจเข้า สโตปัสสสติ มีสติ หายใจออก เอาสติที่ไหนมามี ก็เอาสติที่ ได้เตรียมเอาไว้ ดังที่ตรัสสอนไว้ ว่าตั้งกายตรง ตั้งสติ ให้มีหน้าโดยรอบ คำว่ามี ให้มีสติที่มีหน้าโดยรอบนั้น ถ้าเทียบอย่างบุคคล ก็มีหน้า อยู่หน้าเดียว และมีสองตา ก็มองเห็น ไปด้านหน้าเท่านั้น ไม่เห็นด้านหลังไม่เห็นด้านข้างทั้งสอง แต่ว่าที่ว่าให้มีสติให้ตั้งสติมีหน้าโดยรอบนั้น ก็เหมือนอย่างว่าร่างกายอันนี้มีสี่หน้า มีหน้าข้างหลัง มีหน้าข้างๆสองข้าง สี่หน้า อย่างพระพรหม รูปพระพรหมสี่หน้า ก็แปลว่าเห็นได้ทุกด้าน ปฏิบัติตั้งสติให้มีหน้าโดยรอบนั้น ก็คือ ให้เหมือนอย่างสติมีหน้า สี่หน้าหรือมีหน้าโดยรอบ เป็นสติที่รู้ที่เห็นรอบด้าน ให้ตั้งเอาไว้ดังนี้ ก็คือทำจิตนี้เอง ให้เป็นจิตที่ตั้งเพื่อจะรู้ รู้รอบหน้ารู้รอบด้าน ให้รู้ในอะไร ก็คือให้รู้ในลมหายใจ หายใจเข้าก็ให้รู้ หายใจออกก็ให้รู้ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั่น ให้มีสติรู้ โดยรอบ คือรู้ให้ทั่วถึงทั้งหมด และเมื่อตั้งเป็นแม่บทใหญ่ไว้ดังนี้แล้ว จึงได้ตรัสสอนออกไป เป็นสี่ ชั้น คือชั้นที่หนึ่ง หายใจเข้ายาวก็ให้รู้ หายใจออกยาวก็ให้รู้ ชั้นที่สอง หายใจเข้าสั้นก็ให้รู้ หายใจออกสั้นก็ให้รู้ ชั้นที่สาม ศึกษา คือตั้งใจสำเนียกกำหนดไว้ว่า เราจะรู้ทั่วถึงกายทั้งหมด หายใจเข้า เราจะรู้ทั่วถึงกายทั้งหมด หายใจออก ชั้นที่สี่ ศึกษา คือสำเนียกกำหนดว่า เราจะรำงับกายสังขาร เครื่องปรุงกาย หายใจเข้า เราจะระงับกายสังขาร เครื่องปรุงกาย หายใจออก ดังนี้ ทั้งสี่นี้ รวมเป็น ชั้น กายานุปัสสนา ดังที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัส สอนไว้ ในข้อกาย ในมหาสติปัฏฐานสูตรนั้น เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรง ที่ท่านสอนให้ ปฏิบัติ ตั้งต้นทำอานาปานสติไว้ดังนี้ ฉะนั้น ในการปฏิบัติตามที่ทรงสั่งสอนไว้นี้ โดยยังไม่นึกถึง คำอธิบายของอาจารย์ต่างๆ ก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ ดังใน ชั้นที่หนึ่ง หายใจเข้ายาว ก็รู้ว่าเราหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่าเราหายใจออกยาว ซึ่งในขั้นนี้ ก็เริ่มตั้งแต่มีสติ หายใจเข้ามีสติหายใจออก คือรวมจิตเข้ามากำหนด ลมหายใจเข้าออก ที่เป็นไปอยู่โดยปกตินี้ ให้รู้ ว่านี่เข้านี่ออก และในข้อว่ายาวนั้น ก็คือลมหายใจเข้าออกที่เป็นไปโดยปกตินี้เอง ที่เป็นการหายใจที่ไม่ติดขัดอะไร ก็เป็นการหายใจอย่างที่เรียกกันว่าหายใจทั่วท้อง ที่เป็นไปโดยปกติ ดังที่ เมื่อหายใจ เข้าท้องก็จะพองหายใจออกท้องก็จะยุบ เป็นการหายใจทั่วท้อง เพราะฉะนั้น ก็ทำความรู้ ในลมหายใจเข้า ก็ผ่านจมูก เข้าไป และเมื่อหายใจออก ก็ผ่านจมูกออกมา กำหนดดูให้รู้ ความกระทบของลม เมื่อเข้าเมื่อออก ตลอดจนถึง อาการที่ ท้องพองหรือยุบนั่น ให้รู้ตลอด ดังนี้ก็เรียกว่ายาว ก็เป็นไปโดยปกตินั่นเอง คราวนี้มาถึงข้อสองที่ว่าสั้นนั้น เมื่อ ได้ตั้งใจกำหนดอยู่ดังนี้ ใจก็สงบเข้า กายก็สงบเข้า เมื่อกายและใจสงบเข้า ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ละเอียดเข้า ละเอียดเข้าเอง และเมื่อละเอียดเข้าเอง ก็สั้นเข้าเอง เมื่อเป็นดังนี้ ก็ให้รู้ ว่าทีแรกนั้น ก็หายใจเข้าหายใจออกยาว และเมื่อกายใจละเอียดเข้า ลมหายใจละเอียดเข้า หายใจเข้าหายใจออกก็สั้นเข้าเอง เมื่อยังยาวนั้น หายใจเข้าหายใจออก ทั่วท้อง ท้องก็พองหรือยุบ และเมื่อละเอียดเข้า อาการที่ท้องพองท้องยุบนั้นก็ลดลง จนถึง เหมือนอย่างไม่พองไม่ยุบ คราวนี้หายใจไม่ทั่วท้องเสียแล้ว เหมือนอย่าง ลงมาพึงครึ่งหนึ่ง แค่ปุระคือทรวงอก และเมื่อกายและใจละเอียดเข้าอีก ลมหายใจก็ละเอียดเข้าอีกก็สั้นเข้าอีก เหมือนอย่างมาแผ่วๆอยู่แค่ปลายจมูกเท่านั้น และเมื่อละเอียดเข้าอีก อาการแผ่วๆนั้นก็หายไปไม่ปรากฏ เหมือนยังไม่หายใจ แต่อันที่จริงนั้นไม่ใช่ไม่หายใจหายใจ แต่ว่าละเอียดมากเป็นไปเอง เพราะกายและใจละเอียดมากเข้าอาการหายใจก็ละเอียดเข้าละเอียดเข้า จนถึงที่แผ่วแผ่วปลายจมูกก็ไม่ปรากฏ เป็นลมที่ผ่านเข้าผ่านออก ที่ไม่ปรากฏ จิตใจก็ จะมีความ ปลอดโปร่ง มีความสงบ มากขึ้น และ เมื่อปฏิบัติมาดังนี้ ก็จะไปถึงขั้นที่สามเข้าเอง คือว่า จะมีความรู้ในกายทั้งหมด ทั้งที่เป็นส่วนรูปกายส่วนนามกาย ซึ่งคล้ายๆกับว่า รู้ลมหายใจนี่เองทั้งหมด ใจมารวมอยู่ รู้ลมหายใจทั้งหมด ก็เหมือนอย่างว่า กายทั้งหมดนี้ มันนั่งอยู่ในลมหายใจ ที่กำหนดรู้นั้น และความรู้ทั้งหมดนั้นก็ไม่ไปที่ไหน ก็มารวมอยู่ที่ลมหายใจเท่านั้น เพราะฉะนั้น จึงเป็นความรู้ที่มาตั้งอยู่ในภายใน ทั้งลมหายใจทั้งรูปกายทั้งนามกาย มารวมอยู่ในความรู้อันเดียวกันทั้งหมด ไม่แตกแยกไปข้างใน ดังนี้ก็เป็นขั้นที่สาม รู้กายทั้งหมดหายใจเข้าหายใจออก ซึ่งในการปฏิบัตินั้น ก็ต้องอาศัยการศึกษาคือความตั้งใจสำเนียกกำหนด ว่าเราจักรู้กายทั้งหมดหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็จะเกิด ความรู้ กายทั้งหมดขึ้นมา และก็ขั้นที่สี่ก็จะเป็นต่อกันไปเอง คือระงับกายสังขารเครื่องปรุงกาย ซึ่งท่านชี้เอาว่ากายสังขารนั้นก็คือตัวลมหายใจนี่แหละเป็นเครื่องปรุงกาย เพราะฉะนั้น ก็ระงับลมหายใจนี้ให้ละเอียดเข้าละเอียดเข้า ซึ่ง ความระงับลมหายใจ นี้ก็เป็นไปเองอยู่แล้ว ตามการปฏิบัติ แต่เมื่อมีความศึกษากำหนด ดูแล้วก็ ปฏิบัติให้สงบยิ่งขึ้น ก็ทำให้สงบยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ไปโดยลำดับขึ้นเอง ก็แปลว่าสั้นเข้าสั้นเข้าดังที่กล่าวมาในข้อสองนั้น จนถึง แผ่วๆอยู่ปลายจมูก หรือจนถึงแผ่วๆนั่นก็ไม่มีหายไป แต่อันที่จริงนั้นไม่ใช่หายไปไหน ก็อยู่นั่นแหละแต่ว่ากายใจละเอียดที่สุด ลมหายใจก็ละเอียดที่สุด จนถึงไม่ปรากฏอาการแผ่วๆที่ปลายจมูก ซึ่งในขั้นนี้ท้องพองยุบอะไรก็หายหมดไม่มี ลมแผ่วๆปรากฏที่ปลายจมูกก็หายหมดไม่มี เหมือนยังอยู่เฉยๆไม่หายใจแต่อันที่จริงนั้นหายใจแต่ว่าละเอียดมากละเอียดที่สุด ดังนี้ก็เป็นขั้นที่สี่ ระงับกายสังขารเครื่องปรุงกาย ก็เป็นอันจบขั้น กายานุปัสสนา ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป